สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ รอบนี้ได้มาลงของควานยุทธค่ะ อยู่ที่ปางเขาชีจันทร์ค่ะ ขอขอบคุณควานยุทธมากๆนะคะ ที่สั่งสับปะรดกับป้าจ๋อมค่ะ โอ้โห ดู ลายลีโอขอหญ้ากิน สงสัยจะหิว ดูขอ ขอหน่อยครับ ขอหน่อย โอ้ ขอหน่อยครับ โอ้ย เขาจะโยนอ่อนหน่อยไหม ไม่กล้าเข้าไปโยนให้นะคะ เพราะว่าเขากำลังตกมันค่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ หิวมากเลย มาลงสับปะรดไว้ให้แล้ว ไว้ให้เจ้าของโยนให้นะครับ พายลีโอ งายาวมากเลย ขอด้วยครับ ไม่กล้าโยนให้หรอกครับ ดู น่ารักจังเลย ป้าไม่กล้าเข้าใกล้หรอกค่ะ นี่ได้มาเยี่ยมไดมอนด์ด้วย วันนี้มาลงสับปะรดของควานวุฒิค่ะ ลงอยู่ที่ช้างงาของพายลีโอ ลงที่พายลีโอครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาลงอยู่ที่หน้าเกยด้วยครึ่งหนึ่งค่ะ เลยมาเจอไดมอนด์อยู่ที่นี่ น้องไดมอนด์ครับ โอ้โห เฮ้ย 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว ได้มาเยี่ยมน้องไดมอนด์ด้วย วันนี้ค่ะ
ม่อนก็ให้เล่น
ดูดู
ตาแรงๆนะครับผม เบาๆเล่นเบาๆ ครับผมเข้าไปเลย
ดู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 มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วจับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อยจับมือหน่อย เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่พี่ดาวกำลังแดนกันสนุกเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กินอีหยังนั่น
กินยาเม็ด
อ๋อกินยาเม็ด
ยาอัดเม็ด
โอ้ย
กระต่ายน้อยผม
วันนี้หนูได้กินยาแล้ว
ไดมอนด์มาอยู่กับทาทา
กินแล้ว มีแม่เลี้ยงอยู่อย่างดีเลย
เขากินนมที่คุณนะคุณนะ
ยายทาทา คุณยายทาทารักไดมอนด์มากเลยค่ะมีแม่เลี้ยงไดมอนด์มีแม่เลี้ยงแล้ว หนูจะได้อบอุ่นแล้วมีแม่อยู่ เคียงข้าง อุ้ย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  นี่ตาใสแป้วเลย
ครับทางแม่มาริกาครับสวัสดีครับ
ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ